สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาเล่นเกมสองสามสี่ player กันนะคะ
โอเค ทัวร์นาเมนต์ครับ สองคนเจ็ดรอบ
นะคะ
อ้าวเลือก
เจ็ดรอบนะคะ แต่ว่าไป
ปลาหมึกเอาปลาหมึกละ กบนี่ไหมอะซูชิ
มันเล่นยากอยู่นะ
อ่าเล่นยากเหรอเอาเกมไหนเล่นง่าย
ง่าย
ๆอ่ะ นี่อะไรเออ
อูคูเลเล่ อูคูเลเล่หนูให้ปลาเลือก
เตะบอลนี่ทำอะไรอ่ะ
แต่บอลก็คือเตะไง
อ่ะเตะบอลก็ได้อ่ะ
อูคูเลเล่อูคูเลเล่อูคูเลเล่
อ้าวยิง เกมยิงนะครับ
ป่านั่งทับ
มาใครได้ยิงก่อนเออเอากระต่ายยิง
นั่งทับ
เฮ้ย เสร็จป๋าละ เฮ้ย ลง เฮ้ย เกือบ ยังอยู
เสร็จฉันแห่ละ
เฮ้ย ไม่ธรรมดา อืม ลง เรียบร้อยแน่นี้ เฮ้ย
ไม่ลงนะคะ เฮ้ยหยุด ไม่ได้
อ่า เดี๋ยวน้องๆดูดีว่าจะลงไหมสีน้ำเงินลูกนี้
ลงลง ลงดิ เอา
น้องๆทายดิ ยิง เรียบร้อย
เซต
ชนะแล้ว
โอ้ย โอ้โหเลยเลย
Round two
เจอ
ปลาหมึก
หนูต้องแพ้อยู่แล้ว
หัว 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 เอา เดี๋ยวก็โดนนะ
ดูพี่นะ เราชนะได้เลย
Round three
เราชนะตามตาตาม
ซูชิ
ดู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  กูกูดูกูดู อูคู อูคูคูอูเลยคู อูเลยคูอูอูเลยคูอูอูเลยคูเราจะทำให้มัน
อืม
มันเป็นทานกันก่อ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 น บอกแล้วว่ามันต้องทำให้เป็นทานทานก่อน อีบีทิ้งก่อน วิ เกือบเกือบเกือบ
ป้าจะชนะแล้วสามสองหนึ่งเย้
ยิวยิวยิว ไม่ได้เป็นตามแผนเลย
กาตาร์ได้เกมศูนย์แน่ครับวันนี้
ไม่นะ
ไม่ได้คะแนนแน่อาจำกาตาร์จำแถวนี้ป้าจำแถวนี้
หนูให้ป๊าป๊าหนูให้ป๊าป๊าเยอะเลยหนูจะจำแถวนี้
ป้าจำแถวนี้นะ องุ่น
องุ่นบลูเบอรี่กล้วย
แตงโม
แอปเปิ้ลสับปะรดราสเบอร์รี่แอปเปิ้ลเชอร์รี่
กาแฟสับปะรด ลำไย องุ่น อืม
เอาไม่ผิดเลยอ่ะเสียเวลาเนี่ย
กาตาร์ได้สองแต้ม จับคู่นะครับ เอากาตาร์สีแดงกาตาร์เริ่ม เตะบอลเหรียญ
แต่ว่าแมว
รถถัง
ฉีกเงา
งูแมว
ไก่ หนอน
เตะบอลเหรียญอ่าไง
ยุงรุงกูยุงกูกระทง
อ่ะแล้วจะไปเปิดนั้นทำไมอ่ะนั้นก็เปิดไปแล้วอ่ะ
อะไรวะ
อืม
วันไงวันนี้เธอเหนื่อยใช่ไหม ก็ไม่เป็นไร แต่วันเหรียญอันนี้อันนี้
เตะบอลเหรียญ
อีแพ้แพ้
หนูก็เปิดอันอื่นที่ยังไม่เปิดสิหนูไปเปิดอันเดิมทำไมล่ะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
แม่นว่ะ
เห็นไหม
เออเห็นไหมอะไรอีก กี่รอบใช่ไหม อันนี้ อันนี้บ้าบอ ไม่ต้องมาช่วยฉันคุณครู
อืม
ปากก็เปิดอันเดิมอยู่แล้วน่ะ
นี่นี่นี่ รู้แหละ เฮ้ยป๊าป๊าชนะว่ะ
แต่ป๊าก็ยังชนะอยู่ดี หก
ป๊าชนะอีกแล้ว
ทำไมเป็นอะไร กันเลยใช่ไหม
เอามาเตะบอลเร็ว
ไม่ใช่เราจะ อืมเรา
เฮ้ยเตะบอลไม่เตะเข้าอีกแล้ว เตะเข้าอีกแล้วชนะซะ
ตัวผัก
go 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 go
บายบาย
จบยัง
เดี๋ยวดิ
ป๊าป๊าชนะอีกแล้วครับสิบเอ็ดต่อห้า
final final
ร้อยบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ